คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมทวินเฟลมของคุณถึงโผล่มาในความคิด หรือคุณเจอเหตุการณ์บางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเขา หรือเธออย่างไม่น่าเชื่อ นั่นอาจเป็น Synchronicity หรือการเกิดขึ้นพร้อมกันอย่างมีความหมาย ซึ่งเป็นปรากฏการณ์สำคัญในเส้นทาง Twin Flames บางคนเชื่อในแนวคิดเรื่องเปลวไฟคู่ ซึ่งหมายถึงดวงวิญญาณสองดวง ถูกกำหนดให้มาพบกัน และเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้ง ความบังเอิญที่มีความหมายของเปลวไฟคู่ อาจเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณคู่กัน ซึ่งอาจรวมถึงการเห็นตัวเลขที่ซ้ำกัน การฝันถึงตัวเลขเหล่านั้น หรือรู้สึกถึงความเชื่อมโยงที่แข็งแกร่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ ขณะที่คุณก้าวผ่านการเดินทางส่วนตัวของคุณ ความสอดคล้องเหล่านี้อาจผลักดันคุณไปสู่การเติบโตส่วนบุคคล และการจัดแนวทางจิตวิญญาณ หลายๆ คนบอกว่า สัญญาณเหล่านี้ช่วยส่งเสริมให้บุคคลทั้งสองคน กลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นของตัวเอง และมีจิตสำนึกที่สูงขึ้น การใส่ใจสัญญาณเหล่านี้จะช่วยให้คุณรู้จักคู่แฝดของคุณได้ การยอมรับและโอบรับความสอดคล้องเหล่านี้ อาจนำคุณไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เกี่ยวกับเส้นทางจิตวิญญาณของคุณ Synchronicity ในบริบทของ Twin Flames คือเหตุการณ์ที่ดูเหมือนบังเอิญ แต่มีความหมายลึกซึ้ง ซึ่งปรากฏขึ้นเพื่อเป็นสัญญาณว่า คุณและอีกฝ่ายกำลังเคลื่อนตัวเข้าหากัน หรือมีพลังงานสื่อสารถึงกันอย่างลึกซึ้ง แม้จะไม่ได้อยู่ใกล้กันก็ตาม เมื่อพูดถึง Synchronicity ระหว่าง Twin Flames ความหมายจะยิ่งทวีความสำคัญและส่วนตัวมากขึ้นไปอีกเพราะ Twin Flames คืออีกครึ่งหนึ่งของจิตวิญญาณเดียวกัน เชื่อว่าพลังงานที่เชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้งนี้ทำให้เกิดปรากฏการณ์ Synchronicity ได้บ่อยครั้งและชัดเจนกว่าความสัมพันธ์ทั่วไป
Synchronicity ระหว่าง Twin Flames การโทรจิตที่ได้กล่าวถึงไปในวิดีโอก่อนหน้านี้ก็เป็นรูปแบบหนึ่งของ Synchronicity ที่โดดเด่นมากค่ะ นอกเหนือจากนั้นยังมีปรากฏการณ์ Synchronicity อื่น ๆ ที่ Twin Flames มักจะประสบพบเจอดังนี้ การพบกันที่บังเอิญอย่างน่าทึ่ง การปรากฏตัวในเวลาและสถานที่ที่คาดไม่ถึง คุณอาจบังเอิญไปอยู่ในสถานที่ที่ไม่เคยคิดจะไป แล้ว Twin Flames ของคุณก็ปรากฏตัวขึ้นที่นั่นอย่างไม่คาดฝัน ราวกับว่ามีพลังงานบางอย่างนำพาให้คุณทั้งคู่มาเจอกันในเวลาที่เหมาะสมที่สุด ช่วงเวลาสำคัญในชีวิต การพบกันมักจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาสำคัญของการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคนใดคนหนึ่งหรือทั้งสองคน ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณว่าการพบกันครั้งนี้มีจุดประสงค์ที่ยิ่งใหญ่กว่า ความรู้สึกคุ้นเคยอย่างรุนแรง แม้จะเป็นการพบกันครั้งแรก แต่คุณอาจรู้สึกคุ้นเคย ผูกพัน หรือรู้สึกเหมือนรู้จักมานานแล้ว ซึ่งเป็น Synchronicity ทางความรู้สึก รูปแบบตัวเลขที่ซ้ำกัน สัญญาณหนึ่งของความสอดคล้องของเปลวไฟแฝดคือการเห็นรูปแบบตัวเลขซ้ำๆกัน ซึ่งมักเรียกกันว่าเลขเทวดา ตัวอย่างเช่น หนึ่ง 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 มักมองว่าเป็นสัญญาณของการจัดเรียงตัวและการเริ่มต้นใหม่ และการแสดงออกซึ่งความปรารถนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริบทของเปลวไฟแฝด เลขนี้บ่งบอกว่าการเดินทางของเปลวไฟแฝดของคุณกำลังก้าวหน้า และคุณอาจกำลังเข้าใกล้การรวมกันเป็นหนึ่ง หรือสัมผัสได้ถึงการเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น สอง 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 หมายถึงความสมดุลและความกลมกลืน สาม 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 หมายถึงการสนับสนุนและการชี้นำจากจักรวาล หลายๆ คนเชื่อว่าตัวเลขเหล่านี้เป็นข้อความหรือความบังเอิญที่มีความหมาย ซึ่งมีไว้เพื่อชี้นำพวกเขา เปลวไฟแฝดอาจสังเกตเห็นรูปแบบเหล่านี้เมื่อพวกเขาคิดถึงกันและกัน มันถูกมองว่าเป็นวิธีที่จักรวาลเชื่อมโยงพวกเขาเข้าด้วยกัน เพื่อยืนยันว่าพวกเขากำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง ความสอดคล้องที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขสามารถปรากฏได้ในหลายวิธี นาฬิกา ป้ายทะเบียนรถ หมายเลขโทรศัพท์
สัญญาณและสัญลักษณ์ที่สอดคล้องกันอย่างน่าประหลาด เห็นชื่อ นามสกุล หรือวันเกิดของทวินเฟรมซ้ำๆ คุณอาจเห็นชื่อหรือนามสกุลของทวินเฟรมปรากฏขึ้นในที่ต่างๆ บ่อยครั้ง หรือเห็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับวันเกิดของเขา หรือเธออย่างสม่ำเสมอ เพลงที่เปิดขึ้นมาเอง หรือได้ยินซ้ำๆ เพลงที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทวินเฟลม หรือเพลงที่มีความหมายพิเศษสำหรับคุณทั้งคู่ อาจเปิดขึ้นมาเองทางวิทยุ โทรทัศน์ หรือได้ยินซ้ำๆในช่วงเวลาที่คุณกำลังคิดถึงเขาหรือเธอ การเจอสัญลักษณ์เฉพาะ อาจเป็นสัญลักษณ์ รูปภาพ หรือวัตถุบางอย่างที่คุณทั้งคู่เคยพูดถึง หรือมีความหมายเฉพาะสำหรับความสัมพันธ์ของคุณ ปรากฏขึ้นมาอย่างสอดคล้องกับความคิด หรือความรู้สึกของคุณ ความฝันร่วมกัน และโทรจิต ฝาแฝดเปลวไฟมักจะฝันร่วมกัน ความฝันเหล่านี้ชัดเจนและให้ความรู้สึกเหมือนจริงมาก ในความฝันเหล่านี้ พวกเขาอาจกำลังใช้เวลาร่วมกัน แก้ไขปัญหา หรือแม้แต่แบ่งปันความรู้สึก การเชื่อมโยงในความฝันสามารถทำให้พวกเขารู้สึกใกล้ชิดกันมากขึ้น แม้ว่าจะอยู่ห่างกันก็ตาม โทรจิตเป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่พบได้บ่อยระหว่างเปลวไฟแฝด พวกเขาอาจคิดถึงกันแล้วก็ได้รับโทรศัพท์ หรือข้อความจากฝาแฝดของตน สิ่งนี้อาจหมายถึงการเชื่อมต่อทางจิตใจของพวกเขาได้เช่น รู้สึกถึงอารมณ์ของกันและกันไม่ว่าระยะทางจะไกลแค่ไหน ความฝันและนิมิตเป็นเครื่องมืออันทรงพลังในการเชื่อมโยงของเปลวไฟคู่ พวกเขาอาจได้รับข้อความหรือสัญญาณระหว่างความฝันที่นำทางพวกเขาในการเดินทาง ความฝันเหล่านี้ยังสามารถให้ความสบายใจ และสร้างความมั่นใจแก่ความสัมพันธ์ของพวกเขาได้อีกด้วย
อารมณ์มีบทบาทสำคัญในความสัมพันธ์นี้ ฝาแฝดเปลวไฟมักจะรู้สึกถึงความสุข ความเศร้า หรือความตื่นเต้นของกันและกัน ความสัมพันธ์ทางอารมณ์นี้ช่วยให้พวกเขาเข้าใจกันมากขึ้น เปลวไฟแฝดบางครั้งจะเกิดภาพนิมิตสั้นๆที่รุนแรง ซึ่งอาจเกิดขึ้นระหว่างการทำสมาธิ หรือการฝันกลางวัน วิสัยทัศน์ของการเห็นภาพเหล่านี้ สามารถให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับความสัมพันธ์ และอนาคตของพวกเขาได้ แม้บางคนอาจเข้าใจผิดว่า ความสัมพันธ์นี้เป็นสายสัมพันธ์แบบคู่แท้ แต่ความสัมพันธ์แบบเปลวไฟคู่นั้น มีความพิเศษเฉพาะตัว มันเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ทางจิตวิญญาณที่ลึกซึ้ง และมักรวมถึงความฝันร่วมกันและการสื่อสารทางจิต สิ่งนี้ทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาแข็งแกร่งและพิเศษยิ่งขึ้น ช่วงเวลาที่ไม่ได้วางแผนไว้เหล่านี้ อาจเปิดมุมมองที่ลึกซึ้ง เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเปลวไฟแฝดของคุณ เมื่อสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น มักจะรู้สึกเหมือนถูกผลักดันจากจักรวาล ให้ไปสู่การรวมเป็นหนึ่ง การเห็นสัญลักษณ์และสัญลักษณ์ซ้ำๆกันรอบตัว จะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ไม่ใช่แค่เรื่องโชค แต่มันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นความสอดคล้อง ที่นำพาคุณทั้งคู่ไปข้างหน้า พวกเขาอาจพูดถึงสิ่งที่คุณเพิ่งคิดขึ้นมา ความบังเอิญเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่มันชี้ให้เห็นถึงความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งมาก ระหว่างคุณทั้งสองคน ความรู้สึกทางอารมณ์และทางกาย เมื่อฝาแฝดเปลวไฟได้พบกัน พวกเขามักจะรู้สึกถึงสิ่งต่างๆ อย่างลึกซึ้ง สายสัมพันธ์นี้แข็งแกร่งและเข้มข้น ในด้านอารมณ์อาจมีทั้งความสุขและความสับสนปะปนกันไป บางคนบรรยายถึงความรู้สึกที่เหมือนคลื่นพลังงาน ที่ทำให้พวกเขารู้สึกตื่นเต้นและสงบในเวลาเดียวกัน ปฏิกิริยาทางกายก็เป็นเรื่องปกติเช่นกัน อาจรู้สึกอุ่นๆ หรือรู้สึกเสียวซ่าน บางคนถึงขั้นรู้สึกอะดรีนาลินพลุ่งพล่าน
ความสัมพันธ์ยังสามารถเยียวยาได้ บาดแผลเก่า และความเจ็บปวดในอดีต อาจเริ่มจางหายไป เมื่อความไว้วางใจเติบโตขึ้น ฝาแฝดรู้สึกปลอดภัยและเข้าใจกัน รู้ว่าพวกเขามีสายสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับจิตวิญญาณกระจกของพวกเขา อารมณ์สามารถรุนแรงและเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว บางขณะก็เต็มไปด้วยความสุข แต่อีกขณะหนึ่งอาจทำให้มีน้ำตา การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ช่วยให้พวกเขาเติบโตและเข้าใจกันมากขึ้น เหตุการณ์ชีวิตที่สะท้อนกัน ประสบการณ์หรือความท้าทายที่คล้ายคลึงกัน แม้จะอยู่ห่างไกลกัน แต่คุณทั้งคู่อาจกำลังเผชิญกับสถานการณ์ ความท้าทาย หรือการเติบโตทางจิตวิญญาณที่คล้ายคลึงกันอย่างน่าประหลาดใจ การเปลี่ยนแปลงพร้อมกัน อาจมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของทั้งคู่เกิดขึ้นพร้อมกัน เช่น การเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงาน การย้ายที่อยู่ หรือการตัดสินใจครั้งสำคัญ ซึ่งบ่งชี้ถึงการเติบโตที่เชื่อมโยงกัน การปรากฏตัวในความฝัน คุณอาจฝันถึง Twin Flames ของคุณบ่อยครั้ง ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใด และบางครั้ง Twin Flames ของคุณก็รายงานว่า ฝันถึงคุณในลักษณะคล้ายกัน หรือฝันถึงสิ่งที่เกี่ยวข้องกับชีวิตคุณ ความรู้สึกถึงการชี้นำหรือการยืนยัน การได้รับคำตอบโดยไม่คาดคิด คุณกำลังครุ่นคิดเกี่ยวกับปัญหาหรือต้องการคำตอบในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แล้วจู่ๆก็มีข้อมูล บทความ หรือบุคคล ปรากฏขึ้นมาพร้อมกับคำตอบนั้นอย่างสมบูรณ์แบบ ความรู้สึกถูกต้องหรือใช่ เมื่อเหตุการณ์ Synchronicity เกิดขึ้น คุณอาจรู้สึกถึงความถูกต้องภายในจิตใจ หรือรู้สึกว่าจักรวาลกำลังยืนยันว่าคุณกำลังมาถูกทาง หรือกำลังได้รับคำนำทาง การเยียวยาและการเติบโต Synchronicity มักจะเกิดขึ้นเพื่อสนับสนุนการเยียวยา การปล่อยวางสิ่งเก่าๆ และการเติบโตทางจิตวิญญาณของทั้งสองฝ่าย ทำให้ทั้งคู่สามารถกลับมารวมกันในสถานะที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น
ความสำคัญของ Synchronicity ต่อเส้นทาง Twin Flames Synchronicity เป็นเสมือนภาษาที่จักรวาลและจิตวิญญาณของ Twin Flames ใช้สื่อสารกัน มันเป็นเครื่องยืนยันถึงความผูกพันอันศักดิ์สิทธิ์ที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า และเป็นสัญญาณว่าเส้นทางแห่ง Twin Flames ของคุณกำลังดำเนินไปตามแผนที่กำหนดไว้ การสังเกตและตีความ Synchronicity ช่วยให้คุณรู้สึกถึงการเชื่อมโยงอย่างต่อเนื่อง แม้ในช่วงเวลาแห่งการแยกจากกัน หรือ separation phase Synchronicity ก็ยังคงเกิดขึ้น เพื่อย้ำเตือนว่าความผูกพันนี้ยังคงอยู่ และคุณไม่ได้โดดเดี่ยว ได้รับคำนำทาง ช่วยให้คุณตัดสินใจในเรื่องต่างๆ ได้ง่ายขึ้น เพราะมีสัญญาณจากจักรวาลคอยชี้แนะ ส่งเสริมการเติบโตทางจิตวิญญาณ การรับรู้ Synchronicity ผลักดันให้คุณสำรวจโลกภายใน และเชื่อมโยงกับจิตสำนึกที่สูงขึ้นของคุณ การเปิดใจรับ Synchronicity คือการเปิดใจรับความมหัศจรรย์ของจักรวาล และพลังงานที่เชื่อมโยงสรรพสิ่ง หากคุณอยู่ในเส้นทาง Twin Flames ลองสังเกตสิ่งต่างๆ รอบตัวให้มากขึ้น คุณอาจพบว่าจักรวาลกำลังกระซิบกับคุณตลอดเวลา การตีความและคำแนะนำเกี่ยวกับวิธีการตอบสนอง หนึ่ง เชื่อมั่นในการเดินทาง ความสอดคล้องมักเป็นเครื่องเตือนใจว่า การเดินทางของเปลวไฟแฝดของคุณนั้น ได้รับการชี้นำจากพระเจ้า เมื่อคุณเห็นสัญญาณเหล่านี้ จงเชื่อมั่นว่าทุกอย่างเป็นไปตามที่ควรจะเป็น แม้ในช่วงเวลาแห่งการแยกทางหรือความท้าทาย สอง มุ่งเน้นไปที่การพัฒนาตนเอง ถึงแม้ว่าการยึดติดกับความตื่นเต้นของความบังเอิญนั้นเป็นเรื่องง่าย แต่สิ่งสำคัญคือต้องจำไว้ว่า ความสัมพันธ์แบบ Twin Flame เป็นเรื่องของวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณส่วนบุคคล จงใช้สัญญาณเหล่านี้เป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนาตนเอง และเส้นทางจิตวิญญาณของคุณ แทนที่จะมุ่งเน้นไปที่การกลับมาพบกันอีกครั้งเพียงอย่างเดียว
สาม เปิดใจรับการสื่อสาร ความบังเอิญแบบ Synchronize อาจเป็นรูปแบบหนึ่งของการสื่อสารจากคู่แฝดเปลวไฟของคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากคุณกำลังอยู่ในช่วงแยกทาง เมื่อคุณสังเกตเห็นสัญญาณเหล่านี้ ลองพิจารณาเป็นคำเชิญชวน ให้ติดต่อหรือส่งพลังแห่งความรักไปให้พวกเขา สี่ อยู่กับปัจจุบัน ความสอดคล้องกันของสิ่งต่างๆ ส่งเสริมการมีสติ สิ่งเหล่านี้เป็นแรงผลักดันเล็กๆ น้อยๆ ให้คุณอยู่กับปัจจุบันขณะในเส้นทางชีวิตของคุณ โดยมุ่งเน้นไปที่ปัจจุบัน แทนที่จะกังวลเกี่ยวกับผลลัพธ์ในอนาคต เมื่อคุณสัมผัสกับความสอดคล้องกันของสิ่งต่างๆ จงใช้โอกาสนี้เพื่อเชื่อมต่อกับตัวตนภายใน และสานสัมพันธ์ทางจิตวิญญาณที่คุณมีร่วมกัน ห้า ฝึกฝนความกตัญญู ยอมรับสัญญาณเหล่านี้ด้วยความกตัญญู เพราะมันคือคำยืนยันจากจักรวาลว่า คุณกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง ความกตัญญูช่วยยกระดับพลังสั่นสะเทือนของคุณ ทำให้ปรับตัวเข้ากับพลังงานบวกที่นำทางการรวมตัวของเปลวไฟแฝดได้ง่ายขึ้น บทสรุป ความสอดคล้องกันในความสัมพันธ์แบบทวินเฟลมเป็นสิ่งเตือนใจอันทรงพลังว่า ความสัมพันธ์ของคุณไม่ได้เป็นเพียงความสัมพันธ์ทางโลกเท่านั้น แต่ยังได้รับการชี้นำจากพระเจ้าอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นการทำซ้ำตัวเลข ความฝัน หรือการพบใจที่ดูเหมือนสุ่ม สัญญาณเหล่านี้ช่วยสร้างความมั่นใจว่า คุณกำลังอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง การตอบสนองด้วยความมีสติ ความกตัญญู และการพัฒนาตนเอง จะช่วยให้คุณโอบรับความลึกซึ้งทางจิตวิญญาณในการเดินทางของคุณ คุณเคยมีประสบการณ์ Synchronicity กับ Twin Flame ของคุณบ้างไหมคะ มาแชร์เรื่องราวในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเนื้อหาเกี่ยวกับ Twin Flames และเรื่องราวทางจิตวิญญาณอื่น ๆ